ครับกลับสวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บ๊อบต้นไม้ซิ่งครับมื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องครับมาเบิงนะครับ การเก็บฟอร์มใหม่ออกจาก อ่าบริขนส่งนะครับบขสขนส่งภูเก็ตนะครับมื้อนี้นะครับ โดยทีมงานของในหัวขวัญนะครับ ในหัวขวัญครับลากาเคนของนะครับของพี่มึกครับในหัวมึกครับนะครับมื้อนี้ครับ มาดูครับตัวนี้ ยี่สิบห้า ตันครับ ยี่สิบห้า ตัน ตอนนี้ก็กำลังเก็บฟอร์มไม้ออกครับ อี พี นี้ครับสั้นๆ ก่อนรถออกที่ภูเก็ตครับ เก็บบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศภาพเก็บไม้ริม สถานีขนส่งภูเก็ตนะครับ วันนี้ครับมาทักทายพี่มึกครับพี่มึก นะครับ สวัสดีครับพี่มึกครับ ทักทาย เอฟ ซี หน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ นะครับ สบายดีสวัสดีครับพี่ขวัญ
สวัสดีครับ
โอ้หล่อมากเลยครับพี่ขวัญหน้าใสปิ้งเนี่ยเออ นะครับ อยู่แต่ในร่ม อ่าอยู่แต่ในร่มเนาะ พี่ขวัญก็บอกว่าอยู่แต่ในร่มนะครับ เป็นผู้ดูแลนะครับ เป็นผู้ดูแลเนาะ ก็ก่อนที่จะออกนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสไลฟ์สดนะครับ ได้เข้ามาสอบถามนะครับ ก็ได้รู้จักกับพี่ขวัญเนาะ
ครับ
ขอบคุณพี่ขวัญครับ ขอบคุณพี่หมึกครับ
ครับ
นะครับ มีแต่
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ มุมนี้ครับ มุมนี้ก็แสงจะชัดหน่อยนะครับ ก่อนรถออกเนาะ นะครับ ก่อนรถออก อี พี นี้นะครับ ที่สถานีขนส่งภูเก็ตนะครับ ก็ เป็นงานอาชีพที่รักนะครับ พอมารู้จัก กับพี่หมึกก็ถามไถ่ไปมาก็รู้จักกันกับปอปานรุ่งเรืองเคนนะครับ ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ สายเลือดนักสู้ ก็เป็นทีมงานที่ ของในหัวขวัญนะครับ วันนี้ในหัวขวัญดูแลเองนะครับนำทีมงานเข้ามา เกียร์ลิงก์นะครับ เป็นการเกียร์ลิงก์ฟอร์มนะครับ รอบขนส่งภูเก็ตนะครับ ส่วนบ๊อบเองก็มีเวลาเล็กน้อยก็เก็บภาพผ่านช่องทาง YouTube บ๊อบต้นไม้ซิ่ง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ารับชมแล้วก็ติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมา วันนี้บ๊อบต้นไม้ซิ่ง ก็พามาชมทีมงานมือเลื่อยที่ภูเก็ตครับ มือเลื่อยที่ภูเก็ตครับทายหน่อยครับ สวัสดีครับ นะครับ โอ้โหนะครับ รถก็จะออกพอรถเนาะเอาโอเคครับผมแค่นี้ก่อนครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ